ลองดูเต็มคำนะ อันนี้กินหมดไหมเนี่ยนี่ชิ้นใหญ่นะใหญ่มาก อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับผมคิวอัครพลและนี่คือช่องวันหยุดนะครับวันนี้จะมาในรูปแบบของ การกินนะไม่ได้มาปั่นจักรยานแล้วนะวันนี้ก็ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลองกินเออเขาเรียกว่าอะไรร้านโคขุนปิ้งย่างนะอยู่ที่โรบินสันชัยภูมินะครับมันเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงพอดีเขาเปิดนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้มาทานสักทีนะก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่ามันเป็นไงบ้างนะครับอ่ะใกล้จะถึงร้านละ นี่ ร้านอยู่ข้างหน้านี้ติดกับบาร์บีคอนเลยนะ โคขุนคุณพงษ์นะ บุฟเฟ่สามเก้าเก้านะครับ ร้อยยี่สิบนาทีนะ เออก็มีเสือร้องไห้ สันคอหมูหมัก ก็คือเป็นแบบโซนเนื้อเนาะ พวก vegetable ก็จะเป็นพวกผักต่างๆเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกของหวาน มีไอติมมีอะไรไม่รู้อะแต่เป็นของหวานแล้วก็มีซูชินะครับก็เป็นซูชิทั่วไป ส่วนนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น à la carte นะ เออมันก็จะมีบอกราคาว่าแบบจานนี้เท่าไหร่จานนี้เท่าไหร่นะแล้วก็ อันนี้เป็นชุด Family Beef อันนี้ชุดอิ่มจุกๆอ่ะก็ประมาณนี้ สี่เก้าเก้ากับหกเก้าเก้านะครับแล้วก็มีน้ำซุปอีกสองแบบนะ
ตอนนี้เขาปิดรับบุฟเฟ่ต์
อ้าวเหรอ
มีแต่ à la carte
อ้าวเหรอ
เป็น à la carte เนี่ยที่เป็นเซตที่เริ่มต้นสองร้อยสามสิบเก้าบาทเป็นเซตหมูค่ะตอนนี้ขึ้นราคาตาม
มีไหม
อ๋อ
แล้วเนื้อมีไหม
เนื้อมีค่ะพี่นี่เป็นเซตเนื้อค่ะพี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วจะเป็นมีเซตเนื้อก็มีเซตหมูแหค่ะพี่
เอาชี เอามี à la carte ก็ได้เอาไหม
อ๋ออ่ะอ่ะ อ๋อคือตอนนี้บุฟเฟ่ยังไม่เปิด
ใช่ค่ะพี่คือพอดีว่ายังไม่ทั่วถึงแล้วเราต้องใช้เวลาในการทำเนื้อให้ทั่ว
ใช่ไหม อ๋อโอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผนนิดนึงนะพอดีที่ร้านบอกว่าบุฟเฟ่ยังไม่เปิดนะ หรือว่าเปิดไปแล้วผมมาไม่ทันก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้จะได้เป็นแนวแบบ à la carte นะก็ ลองมาดูกันนะครับว่าเป็นไงนะ อ๋อเป็นทั้งชาบูเป็นทั้งปิ้งย่างรวมกันใช่ป่ะอืม อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็สั่งอาหารแล้วนะสรุปแล้ววันนี้เราได้ทานเป็น à la carte เนาะก็อย่างที่แจ้งให้ทราบตอนแรกก็คือร้านไม่ได้ยกเลิกบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้ของเพิ่งเข้าเนาะแล้วก็น่าจะเตรียมวัตถุดิบไม่ทันนะครับก็เลยปรับเป็น à la carte อย่างเดียวเนาะเฉพาะวันนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ผมก็สั่งเป็น à la carte มาทานแล้วกันก็สั่งชุดเอ่อ beef family ไปนะครับหนึ่งเซตเนาะสี่เก้าเก้านะครับแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าปริมาณมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะ สั่งเนื้ออื่นๆที่น่าสนใจทานเพิ่มอีกทีนึงนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ชุด ของเราก็มาแล้วนะชื่อว่าชุดอะไรครับ
Family Beef
Family Beef สี่เก้าเก้าเนาะโอ้เนื้อก็ชิ้นใหญ่อยู่นะนี่ นี่ก็จะเป็นชุดผักนะนี่ผักก็จะมีให้ประมาณตะกร้าหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อทีเด็ดนะผมจะลองกินเนื้อดูนะอ๋อข้างล่างก็จะมีเนื้อสไลด์ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนอ่ะ เออแต่ดูแล้วก็โอเคครับ สมราคานะ เออให้มาอย่างละสามชิ้นใหญ่นะนี่ ทยอยทยอยกินนะหิวมากนะวันนี้ตั้งใจมากินบุฟเฟ่เลยนะวันนี้แต่ว่า ผิดแผนเลยอ่ะ อ่ะชิ้นนี้ได้ละ ไม่ต้องสุกมากนะ จิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม อันนี้กินหมดไหมเนี่ย นี่ชิ้นใหญ่นะใหญ่มาก หมดหรือเปล่าไม่รู้อะ เต็มถ้วยเลยครับลองดูเต็มคำนะ อืม อืมอร่อยดีนะเพื่อนๆถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์นี้น่าจะคุ้มกว่านี้นะ เนยนี่ก็ขอขอเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยว ชิ้นนี้เดี๋ยวขอแบบใส่เนยก่อนนะโอเค
หอมมาก
เนยหอมมากเลยครับ เอาแบบแรงๆอย่างนี้นะเอาพอละ อืม ถ้าจะให้ดีต้องมีเกลือกับพริกไทยนะแจ๋วเลย มีเกลือกับพริกไทยนะเออขาดไม่ได้นะกินเนื้อเนี่ย เออแต่ไม่แน่ใจว่า เขาต้องหยิบไปได้หรือว่ายังไง อันนี้เกลืออันนี้เอาไปได้ไหมหรือว่าต้อง
เอาไปได้ค่ะลูกค้า
อ๋อโอเค
แต่จริงๆน้ำจิ้มอันนี้ที่โต๊ะลูกค้าก็มีนะคะ
ฮะอันไหนอ่ะ
ในขวดตรงนั้นนะคะ
อ้าวอันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันค่ะแต่จะไม่ไม่อันเดียวกันแค่ ไม่อันเดียวกันแค่อันนี้ค่ะ
อันนี้คือน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
โอเคพวกนี้หยิบไปได้เลยใช่ป่ะโอเค
ได้ค่ะลูกค้า
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเกลือกับพริกไทยไปแล้วกันนะนี่ ใครกินขมมีดีให้ด้วยนะนี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปละ มีดีด้วยนะคุณ
จริงเหรอ
อืม ดีหรือเพียวะเขาเรียกอะ อ่ะน้ำจิ้มผมว่าน้ำจิ้มนี้อร่อยดีนะเหมือนน้ำจิ้มแบบ feel ซุกี้อ่ะ แล้วอีกอันนึงแจ่วก็แจ่วก็โอเคนะครับ แต่ผมชอบซุกี้มากกว่านะ ลองดู อืม นี่ เอาประมาณนี้เลยนะ <laughs> จิ้มแจ่วนะ น้ำจิ้มแจ่วเข้มข้นเดี๋ยว อ่ะอีกชิ้นหนึ่ง มีเดียมเลย อืม ก็โอเคนะเพื่อนๆอร่อย ก็ ถ้าใครเป็นสายบุฟเฟ่ต์เนาะก็อาจจะคุ้มกว่าเนาะ นี่เตรียมตัวสั่งเพิ่มแล้ว <laughs> อืม อันนี้คือเนื้อลูกเต๋า หมักพริกไทยดำ สี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้ นี่เป็นชุดผักนะครับ ห้าสิบเก้าบาทนะ กินอย่างเดียวคือหัวหอม เอ้ยต้นหอม อันนี้ลองย่างได้ไหม ได้แล้วครับอีกอันหนึ่งนะที่สั่งไปเมื่อกี้ เป็นลิปอายนะครับเป็นสเต็กนะแล้วเขาก็หั่นเต๋ามาให้นะครับแจ๋วเลยอันนี้น่ากินดีอันนี้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนี่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะเป็นลิปอายนะเป็นเนื้อสเต็กเป็นแบบสเต็กอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องพริกไทยเกลือก่อนนะครับ เนื้อที่ดีคือใส่แค่สองอย่างนี้ก็อร่อยแล้วนะครับ อ่ะขึ้นเตา นี้เป็นส่วนมันนะเพื่อนๆนะ อ่าเนื้อหมักซอสอะไรหั่นเตานะอืมสักอย่างหนึ่งอะ ชิมนะ อืม หอม อร่อย หมักหอมมากเลยอะ เหมือนมีน้ำมันงา มีซอส อืมอร่อยอร่อยอร่อย จานนี้สี่สิบห้าบาทนะ หมดเกลี้ยงนะครับเหลือแต่ผัก มันเป็นผักชาบูอ่ะเพื่อนๆ โอ้อิ่มแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ หมดไปสองสองรอบเนาะก็ เป็นเนื้อด้วยแหละมันเลยอิ่มง่ายนะครับเป็นปกติเนาะ ก็ถ้าเกิดมากินก็แนะนำว่าให้มาลองดูนะครับสำหรับคนที่ชอบเนื้อชอบทานเนื้อเนาะก็เนื้อก็โอเคเลยครับกินแบบเหมือนปิ้งย่างเป็นแบบ กึ่งกึ่งแบบสเต็กอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจดีครับก็มีโอกาสก็ลองมาชิมมาทานดูเนาะชุดหนึ่งผมว่ามาทานสองคนก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะ อ่ะก็ กินเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บนึง ตอนนี้ก็กำลังเช็คบิลอยู่ครับเดี๋ยวเป็นสแกนจ่ายนะอ่ะก็ได้บิลมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ รายละเอียดทั้งหมดก็เป็นแบบราคา à la carte นะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ข้างบนนี่บุฟเฟ่นะข้างล่างเป็น à la carte แต่ว่าข้างบนบุฟเฟ่ของไม่พอนะวันนี้ ก็เลยอดนะครับก็เลยต้องมากิน à la carte ข้างล่างเนาะ ราคา à la carte ก็แปดร้อยสิบสองบาทนะ ก็ ใกล้ๆกับบุฟเฟ่อะแต่ว่า ของไม่หลากหลายเท่าบุฟเฟ่นะเพราะว่าอันนี้เราต้องสั่งเพิ่มเอานะก็มีกินชุดนี้ไปนะครับสี่เก้าเก้านะแล้วก็ ribeye หนึ่งแล้วก็ ribeye สเต็กหนึ่งนะครับแล้วก็เนื้อลูกเต๋าหมักซอสพริกไทยดำเนี่ยอันหนึ่ง แล้วก็มีผักอีกตะกร้าหนึ่งมั้งประมาณนี้แหละนะครับส่วนชาบูไม่ได้กินเลยเน้นปิ้งย่างเอานะครับประมาณนี้กับร้านโคขุนคุณพงษ์นะก็น่าเสียดายนะครับวันนี้ไม่ได้กินเป็นบุฟเฟ่นะครับ ปิดคลิปเลยแล้วกันนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ